เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบสองนาฬิกาสองนาที สบคแจงฉีดวัคซีนซิโนแวคหกรายมีอาการคล้ายอัมพฤกษ์ชี้เป็นผลข้างเคียงเนื่องจากผู้ป่วยมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงประสาทสัมผัสไม่รู้สึก สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีพุ่งไม่หยุดผู้ว่าโคราชสั่งล็อกดาวน์ปิดสามหมู่บ้านในสองอำเภอคืออำเภอด่านขุนทดและอำเภอประทายหลังผู้ป่วยโควิดทะลุสามร้อยยี่สิบแปดรายแล้ว สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีจุรินทร์เชื่อส่งออกเริ่มฟื้นตัวหลังกระทรวงพาณิชย์ทำงานหนักร่วมกับภาคเอกชนคาดทั้งปีโตตามเป้าร้อยละ สามจุดห้า ถึงร้อยละสี่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีศรีสุวรรณเตรียมร้องปปช.สอบวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สองปีหนี้หายหมื่นล้าน ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีจังหวัดพัทลุงพร้อมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสนามขณะหน่วยงานส่วนราชการเริ่มให้สลับวันทำงานส่วนผู้ป่วยสะสมห้าสิบสามรายเสียชีวิตแล้วหนึ่งราย เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup